ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สองพฤษภาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วย แบบสองตัว วิ่งรอสอนอ เบ่งปานแปดศูนย์ แปดศูนย์นะ เบ่งปันสองตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางท่านผู้ชม แปดศูนย์ เดี๋ยวทันที่แล้วก็ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดพันเจ็ด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ ราศีกัน ราศีกัน ก็เบ่งปันแนวทาง สิบบนแบบ สามตัวกันหลักหน่วยด้วย ซึ่งอดีตก็มีผ่านนะมีผ่านมีหลุดบ้างนะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สาม สี่ สอง สาม แล้วก็สี่ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ซันคนขี้ตั๋ว ซันคนขี้ตั๋ว ชนเด่นบุญ ก็แบ่งปัน แนวทางครบสามตัวบน สี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้าแปด ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง ชนเด่นบนเก้าสี่สามแปด แบ่งปันครบร้อยสิบหน่วย เก้าตัวขาดหนึ่งตัว ต่อไปกระผมใบนี้ ใบนี้ครับณัฐ ธนดล เบ่งปันทานเด่นล่าง ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ครับผมหนึ่งสาม แบ่งปันหนึ่งแล้วก็สาม แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มรวมสอนอบุญแต้มรวมสอนอบุญ แต้มรวมสิบหน่วยบุญนะ ก็แบ่งปัน อดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันเต็มหก เต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้า เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสาม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดตัวเจ็ดเต็มให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็น กำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ ดับบล ดับบลนะแบ่งปันดับหกตัวเดียว ดับหกตัวเดียวท่านผู้ชม ที่ผ่านมาก็มีหลุดบ้างนะ ที่ผ่านมาก็มีหลุดมีผ่านบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหกตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ในท่านดับบน ตรองนะดับบนตรอง เบ่งปันดับคู่หกหนึ่งหนึ่งหกหกสี่แปดสามเก้าสาม สามเก้าสี่แปดหกห้าสองเก้าเก้าเก้า สี่หกแปดแปดหกเจ็ดแปดสี่เก้าสี่แปดสามสี่เก้า ห้าหกเก้าสองเจ็ดหก คู่ดับบนตรองนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันคู่สองตัวท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะ ต่อไปครับผม ท่านนี้แบ่งปันชุดสามตัวให้พิจารณา ในท่านใหม่นี้ครับสี่หกแปด สี่หนึ่งแปด ห้าหกแปด ห้าหนึ่งแปด แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเด่นบน mitno เบ่งปันสี่ตัว ศูนย์สองเจ็ดเก้า ศูนย์สองเจ็ดเก้าอดีตผ่านนะ ในทันใหม่นี้ครับผมศูนย์สอง ศูนย์สองเจ็ดเก้านะ ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับใบนี้ วิ่งบนสองตัว เบ่งปันเป็ดเก้า เป็ดเก้า อดีตที่ผ่านมาก็หลุดนะในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันเป็ดเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้กลมกินุษสามตัวบนตรองโต๊ด สี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าศูนย์สามเก้า เก้าหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเก้าสี่สามเก้า สี่ห้าเก้าสามห้าเก้าสามหนึ่งเจ็ด สี่สองเก้าสองสี่เจ็ดศูนย์ห้าเก้า สองห้าเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่สองตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านตรงนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สอง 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 สาม สอง หก สอง เก้า สาม สอง สาม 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 หก สาม เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ชนเด่นล่างจับคู่ ชนเด่นล่างจับคู่ ก็แบ่งปันศูนย์ห้า จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสองสามสองห้าสองเจ็ด ห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดท่านผู้ชม สองสูตรสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชน แล้วก็จับคู่ต่าง ต่อไปครับผมใบนี้ สี่สหาย ก็เป็นแนวทางวิ่งร้อยสิบหน่วย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปกระผมใบนี้ นักรบอิสระ นักรบอิสระ เบ่งปัน วิ่งหกตัวเดียวคู่เก้าหกเก้าห้า เก้าหกเก้าห้า ท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน วิ่งตัวเดียวหกและก็คู่เก้าหกเก้าห้าเน้นเก้าหกนะเน้นเก้าหก ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบน เบ่งปันท่านณัฐ ธนดลเบ่งปันห้าแปด อดีตก็ผ่าน อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันห้าแปด ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม